ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่คลิปช่องโชคชะตาพยากรณ์นะคะ หัวข้อในวันนี้นะคะ จุดเปลี่ยนใด ในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆนะคะ มาดูกันค่ะว่าครูครูบาอาจารย์ จะสื่อสารผ่านหน้าไพ่ทาโร่ ว่ายังไงบ้างนะคะ การอ่านไพ่นะคะเป็นการอ่านไพ่แบบโดยรวม ไม่ได้เจาะจงใครเป็นพิเศษนะคะอาจตรงหรือไม่ตรงกับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้นะคะ ก็ ขอให้รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ก่อนอื่น ขอเช็คพลังงานตัวตน ของเพื่อนๆนะคะว่า เพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้ เป็นคนที่เกิดในธาตุอะไร ราศีอะไรกันบ้างนะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ของเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้ ขอเช็คพลังงานตัวตนของเพื่อนๆผ่านไพ่ทาโร่สิบใบ ขอให้การอ่านไพ่เป็นไป ด้วยความแม่นยำขอ สิ่งใดที่ครูครูบาอาจารย์อยากสื่อสาร ขอให้สื่อสารผ่านหน้าไพ่ ด้วยความแม่นยำด้วยเถิดสาธุ มาดูกันนะคะสิบใบนะคะใบที่หนึ่ง Two of Wands นะคะ ใบที่สอง Judgment นะคะเดี๋ยวนะคะขอปิดไฟแป๊บนึง อันไหนมันชัดไม่ชัด ใบที่สามนะคะ โอ้ Judgment มา Justice นะคะมีแต่ไพ่ Major Arcana ใบ ที่สี่นะคะ Four of อ่า Four of Swords นะคะ ใบที่ห้า Eight of Pentacles นะคะ อืม พลังงานวันนี้ ห้าใบขออีกห้าใบนะคะ ขอห้าใบ อ่า King of Pentacles นะคะไพ่ ราชาถือเหรียญ และก็ใบที่เจ็ดค่ะ จักรพรรดิดีๆก็มา พลังงานวันนี้สุดยอด Eight of Swords นะคะใบที่แปดนะคะ ขอขยับเพิ่มนิดนึง ใบที่เก้าค่ะ Page of Swords ใบที่สิบ Queen of Wands นะคะ พลังงานตัวตนครบสิบใบนะคะ เอ่อ สองไม้ ไพ่ไม้มาเลยนะคะ คนธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟได้แก่ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนูนะคะ Two of Wands คือ อ่า เป็นไพ่ที่ บ่งบอกได้ว่าตอนนี้ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้นะคะ เป็น เป็นคนที่ อ่า กำลังจะได้รับโอกาสใหม่ๆ โอกาสดีๆจากทางไกลนะคะ อืม เป็น อาจจะเป็นโอกาสทางด้านการงานนะคะ ไพ่ไม้มันเป็น อ่า ตัวแทนของงานนะคะ อาจจะมีโอกาสทางด้านการงานเกิดขึ้นนะคะ ได้รับโอกาสใหม่ๆ อาจจะเป็นงานที่สองของเพื่อนๆก็ได้นะคะ อืม มาดูต่อไปนะคะว่าจะมีอะไรอีก ไพ่ใบที่สองไพ่ Judgment นะคะ ไพ่ใบที่สองนะคะ Judgment อืม ไพ่ใบนี้ มันสิ่งที่ สิ่งที่มันค้างค้าง สิ่งที่มันเป็น ความลับหรือมันเป็น สิ่งที่ถูกเก็บไว้ มันกำลังจะได้เวลาที่จะต้องสะสางหรือจะได้รับการเปิดเผยนะคะ อืม ต่อมาไพ่ Justice ไพ่ Justice เป็นไพ่ของเอ่อคนที่เกิดในราศีตุลนะคะ อืม ไพ่ Justice คือไพ่ที่ เอ่อกำลังจะมีการพิพากษาเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะมีการตัดสินอะไรบางอย่าง มันจะเกิดขึ้นแบบยุติธรรมนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาสรุปรวมทีเดียวนะคะ ต่อมาไพ่ใบที่สี่นะคะ ไพ่เอ่อ Four of Swords นะคะ ไพ่ดาบ ไพ่ดาบมา ไพ่ดาบเป็นตัวแทนของคนธาตุลม เมถุนตุลกุมนะคะ อืม <coughs> ไพ่สี่ดาบเป็นไพ่ที่ อ่า ครูครูบาอาจารย์ อยากจะบอกสื่อสารกับเพื่อนๆว่า ให้เพื่อนๆนั้นได้เข้ากับ เอ่อ กลับเข้าไปสู่ภายใน คือ คือการทำสมาธิอะนะคะ อืม ให้กลับ ให้กลับมาอยู่ภายใน ทำสมาธินะคะ ส่วนไพ่ใบที่ห้านะคะ Eight of เอ่อ Ace of Pentacles นะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญ อ่า ไพ่หนึ่งเหรียญ อ่า ไพ่ Ace of Pentacles เป็นไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ ไพ่เหรียญเป็นไพ่ของคนที่เกิดธาตุดินนะคะ ได้แก่คนที่เกิดในราศีมังกร พฤษภ แล้วก็กันนะคะ อืม ไพ่เหรียญคือไพ่เกี่ยวกับการเงินนะคะ ตอนนี้อาจจะ อ่า เตรียมตัว ให้พร้อมมันจะเกิดความมั่นคงทางด้านการเงินเกิดขึ้นนะคะ ก็ตามที่นับไพ่มาเมื่อกี้ก็คือเป็น เป็นเกี่ยวกับการงานใช่ไหมคะ ไพ่ใบที่หนึ่งคือมีโอกาสใหม่ๆทางด้านการงานนะคะ เอ่อ และสิ่งที่ อืม มันอยู่ในตัวของเพื่อนๆนะคะ มันอยู่ภายในอยู่ที่มันเป็นความลับอะค่ะ มันกำลังจะมีการเปิดเผย มีการ อ่า จะเรียกว่ามันบางอย่างที่มันยังไม่ ไม่เปิด มันบางอย่างที่มัน มันเป็นความลับ มันกำลังจะถูกเปิดเผยออกมานะคะ ครูบาอาจารย์อยากให้ทำสมาธินะคะ อืม ต่อมาไพ่ใบที่หกนะคะ ไพ่ King of Pentacles นะคะ อันนี้ก็ไพ่เหรียญเหมือนกันเนาะ คนธาตุดินนะคะ อ่า ราชาเหรียญ ก็คือเป็นลักษณะของคนที่มีความมั่นคงนะคะ มั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ทางด้านการเงินนะคะ อืม เป็นคนที่ คืออาจจะเพื่อนๆอาจจะได้เจอคนลักษณะแบบนี้ก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นตัวตัวของเพื่อนๆในอนาคตก็ได้นะคะ ต่อมาไพ่ The Empress ไพ่จักรพรรดินีนะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการเป็นผู้ให้นะคะ อ่า ความมีความเป็นแม่นะคะ เป็นคนที่ชอบ อ่า ทำบุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนที่มีน้ำใจทำบุญแล้วไม่หวัง อ่า ผลตอบแทนอะไรเงี้ยค่ะ ต่อมาไพ่ Eight of Swords นะคะ ไพ่แปดดาบ อืม ไพ่แปดดาบนะคะ อืม แปดดาบคือ ความอึดอัด หรือปัญหาที่ที่มันทำให้ อ่า เราหาทางแก้ไม่ได้อะค่ะ มืดแปดด้าน อ่า การถูกจองจำบางอย่าง นะคะ ถูกควบคุม ไม่ อ่า สามารถทำอะไรได้ อย่างเงี้ยค่ะ อืม และไพ่ Page of Swords นะคะ ไพ่เด็กดาบ ตอนนี้กำลังถึงจุดที่เกิดการเปลี่ยนแปลง บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ อืม ไพ่ ไพ่เด็กถือดาบ มีการ อาจจะมีการมีความคิดที่จะมีการอยากจะเริ่ม อ่า ทำบางสิ่งบางอย่าง หรือทำแล้วแต่ว่าเราต้องการที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมาไพ่ใบสุดท้ายค่ะ Queen of Wands นะคะ ไพ่ราชินีไม้นะคะ เอ่อ ไพ่ราชินีไม้นี่เป็นไพ่ที่ เป็นไพ่ที่การเป็นได้ทำ ทำอะไรที่มันมี passion ทำในสิ่งที่ตัวเองปรารถนา หรือได้ได้ทำงานได้ทำตามที่จิตวิญญาณภายในอยากทำจริงๆ ซื่อสัตย์ต่อภายใน ซื่อสัตย์ต่อหัวใจตัวเองประมาณนี้นะคะ อืม ไม่รู้ว่าได้ทำอะไร แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่จิตวิญญาณภายในต้องการนะคะ อืม อันนี้คือตัวตนทั้งหมดนะคะ ทั้งหมดสิบใบ ทีนี้หัวข้อของเราในวันนี้นะคะ จุดเปลี่ยนใดในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ กับเพื่อนๆ มาดูกันต่อนะคะ ขอเก็บไพ่แล้วก็เปิดไพ่ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์นะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ เปิดไพ่จุดเปลี่ยนใดที่กำลังจะเกิดขึ้น ขอครูครูบาอาจารย์บอกผ่านหน้าไพ่ สิบใบนี้จุดเปลี่ยนใด ในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น จุดเปลี่ยนในเรื่องใดนะคะ Four of Wands นะคะ สี่ไม้ Five of Wands ห้าไม้ King of Cups ราชาถ้วยนะคะ The Lovers นะคะ The High Priestess นะคะ เปิดไปขนลุกไป ไม่อยากจะเชื่อแต่ก็ต้องเชื่อ ต่อมาไพ่ใบที่หกนะคะ ไพ่ The Hierophant นะคะ แล้วก็ใบที่เจ็ด Two of Cups นะคะ ใบที่แปดนะคะ ไพ่ The Towers นะคะ Queen of Pentacles นะคะ ใบที่เก้า และใบที่สิบนะคะ ใบที่สิบแป๊บนึง The Sun ว้าว ว้าว โอ้โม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  สิบใบ ไพ่ใต้สำรับเป็น อ่า Four of Swords นะคะ อุ้ย อ่า มองเห็นอยู่ใช่ไหมคะ ขอโทษนะคะ อืม มาดูกันนะคะว่า จุดเปลี่ยนใดในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ มาเลยค่ะ ใบที่หนึ่ง Four of Wands จุดเปลี่ยนทางด้านความมั่นคงนะคะ ไพ่สี่ไม้คือความมั่นคงอาจจะ เอ่อ จะบอกว่า เป็นแสดงถึงความมั่นคงนะคะ ถ้าเป็นทางด้าน เอ่อ การงานก็จะเป็นเหมือนกับทำงานได้สำเร็จรุ่ล่วงประสบความสำเร็จ แล้วทำให้มีการเฉลิมฉลองเกิดขึ้นนะคะ อืม ต่อมาไพ่ Five of Wands นะคะ ไพ่ ไพ่ห้าไม้ <laughs> ขอโทษทีค่ะ ไพ่ห้าไม้ ไพ่ห้าไม้ก็คือไพ่ที่เกิดความขัดแย้งกันทะเลาะเบาะแว้ง เอ่อ แข่งขัน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะยังไง King of Cups นะคะ ไพ่ราชาถ้วย อืม ไพ่ King of Cups นะคะ คือไพ่ที่ เอ่อ เป็นลักษณะของผู้ชายที่ เอ่อ เป็นผู้ใหญ่นะคะ ใจดีนะคะ มีเหตุผล อืม หรือ อ่า อาจจะเป็น คนที่ อ่า จะ จะบอกว่า เพื่อนๆอาจจะได้พบ หรือ ได้เจอผู้ชาย หรือคนที่มีลักษณะ ลักษณะแบบนี้นะคะ แต่ แต่ก็เดี๋ยวมาดูต่อไปดีกว่านะคะ จะได้มาสรุปเนาะ อ่า ไพ่ The Lovers นะคะ ไพ่ใบที่สี่ The Lover แล้วก็ The High Priestess นะคะ อืม ไพ่ The High Priestess เป็นไพ่ที่ เป็นคน สามารถเป็นแม่หมอ เป็นคนมีเซนส์ มีญาณสัมผัสที่แม่นยำ เป็นนักพยากรณ์ได้ เป็นหมอดูได้นะคะ ซึ่ง ในที่นี้ผู้อ่านไพ่จะสรุปว่าเป็น เป็น เอาเรียกง่ายๆ เป็น เป็นหมอดู อย่างนี้นะคะ แต่ว่ามันก็อยู่ในศาสตร์ลักษณะเดียวกัน จะได้ไม่ได้เรียกหลายชื่อเนาะนะคะ เอ่อ ไพ่หมอดูนะคะ เป็นไพ่หมอดู สิ่งที่เพื่อนๆได้ทำ นะคะ มันเป็นสิ่งที่ ตัวตนภายใน อ่า ต้องการทำ จิตวิญญาณภายในนะคะ การเป็นแม่หมอ แม่หมอ การเป็นหมอดูค่ะ อืม มันทำให้ ตัวตนภายใน อ่า ทำ ต้องการทำ ทำแล้วมีความสุข นะคะ อืม แล้วมันจะนำมาซึ่ง ความมั่นคง นะคะ ไพ่ห้าใบแรกนะคะ หรืออีกความหมายหนึ่งที่บอกว่ามันมีไพ่ห้าไม้ด้วยใช่ไหมคะ ในบางครั้งเราอาจจะเกิดความขัดแย้งขึ้นภายในใจ มี อ่ะ มันอาจจะมีความคิด ที่ ที่ อ่า จะบอกว่ามี มันก็มีทั้งขาวทั้งดำใช่ไหมคะ ความคิด เราอาจจะคิดขัดแย้งเกิดขึ้นกับตัวเองก็ได้นะคะ ว่ามันใช่ไหม เรามาถูกทางไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม แต่พอหน้าไพ่ออกมานะคะ หน้า ห้าไพ่ ห้าใบแรกนะคะ ไพ่ หมอดู มันเป็นสิ่งที่ตัวตนภายใน ของเพื่อนๆนะคะ อ่า ต้องการทำ อืม ทำแล้วมันมีความสุข และมันจะนำมาซึ่งความมั่นคงในอนาคตนะคะ อืม ต่อมาไพ่ใบที่หกนะคะ The High อ่า The Hierophant นะคะ เป็นไพ่ที่ ครูเป็นไพ่ครูครูบาอาจารย์เลยนะคะ ใบนี้ ถ้า มันถ้าจะบอกว่าเส้นทางที่เพื่อนๆได้ทำได้ทำอยู่ตอนนี้ค่ะ มีครูครูบาอาจารย์นำทาง นะคะ คอยคอยชี้แนะ คอย อ่า บอก เพื่อนๆในการทำ อยู่ตลอดเวลานะคะ อาจจะมา อ่า ทาง ความฝัน อย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือ อ่า Angel Number ประมาณนี้ค่ะ อืม ก็เพื่อนๆก็ คอยดู ทราย สัญญาณจากครูครูบาอาจารย์นะคะ ต่อมาไพ่ใบที่ เจ็ดนะคะ ไพ่ Ten of Cups ไพ่สิบถ้วย มาเลยค่ะสิบถ้วย อืม ความสุขมาเลยนะคะ ความสุขที่สุข แบบเต็มที่เต็มเปี่ยมสุข กับ ภายในตัวเองหรือมีความสุขกับครอบครัว นะคะไพ่สิบถ้วย เต็มแล้วเต็มที่แล้วเกิดความสุขจริงๆนะคะ ต่อมาไพ่ The Tower นะคะ อืม มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นแบบ กระทันหันแบบไม่ทันตั้งตัว คือเรื่อง อ่า เรื่อง Queen of Pentacles นะคะ ในอนาคตเพื่อนๆจะได้ พบ กับ ความมั่นคง ความอุดมสมบูรณ์ ทางด้าน ทุกๆด้านอ่ะ คือ Queen of Pentacles อืม มันมันจะเกิดขึ้นจริง มันไม่ได้เป็นความฝัน แล้วพอ พอ อ่า ไพ่ใบที่เก้าคือ Queen of Pentacles ใช่ไหมคะ พอใบที่สิบมา มันมา confirm ใบที่เก้าด้วยคำว่า The Sun นะคะ The Sun ก็คือไพ่ที่ ไพ่ที่ ไพ่ที่ดีที่สุด ในสำรับใน Major Arcana ยี่สิบสอง ใบนะคะ The Sun หมายถึง ความสำเร็จ ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง ร่ำรวยทุกอย่าง กำลังจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆนะคะ Queen of Pentacles มา มา support กับ The Sun มา confirm อีกทีหนึ่ง นะคะ และ มันจะเกิดแบบ ปุบปับฉับพลันด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าจะเกิดยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ผู้อ่านไพ่ก็อ่านตามหน้าไพ่ และไพ่ใบสุดท้ายคือไพ่ Four of Swords นะคะ ไพ่สี่ดาบ คือ ให้เข้าสู่ ให้กลับเข้าสู่ภายใน คือ การทำสมาธินะคะ อืม บางสิ่งบางอย่างที่ที่ ครูครูบาอาจารย์อยากจะสื่อสาร อยากจะ ส่งสายสัญญาณให้เรา อาจจะผ่านทางสมาธินะคะ อืม ในหน้าไพ่ทั้งสิบใบนะคะ หัวข้อของเราคือจุดเปลี่ยนนะคะ จุดเปลี่ยนใดในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ จุดเปลี่ยนนั้น คือ เอาหลักๆนะคะ จุดเปลี่ยนทางด้าน การเป็นหมอดู เป็นนักพยากรณ์ นะคะ มันเป็นสิ่งที่ จิตวิญญาณภายใน ของเพื่อนๆนะคะ ได้ทำตามจิต ได้ทำตาม การเป็นนักพยากรณ์ เพื่อนๆได้ทำตามจิตได้ทำตามตัวตนภายใน ต้องการนะคะ ซึ่ง มัน ซึ่งจะมีการ ชี้นำทางหรือ อ คอยส่งสายสัญญาณ บางอย่างจากครูครูบาอาจารย์ ให้เพื่อนๆนะคะ ซึ่งมันจะนำมา ถึง การ ถึงความมีถึงการมีความสุขความมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นทางด้านครอบครัว ทางด้านการเงิน นะคะอืม ซึ่งมันจะเกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัว นะคะ หน้าไพ่วันนี้เปิดคือดีดีดี ก็ขอให้เพื่อนน้อมรับเอาไว้นะคะ อืม ก็ผู้อ่านไพ่ก็ไม่รู้ว่า อ่ามันจะเกิดขึ้นระยะไหน ตอนไหนนะคะแต่ถ้าสมมติว่ามันเกิดขึ้นกับเพื่อนๆคนไหนก็ อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิป เพื่อที่จะให้ผู้อ่านไพ่ได้ทราบด้วยนะคะว่า มันเกิดขึ้นแล้ว เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่านไพ่นะคะ วันนี้ จุดเปลี่ยน ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆถือว่า เป็นสิ่งที่ดีนะคะเป็น the best นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ ขอบคุณสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ